ว่าเจ้าได้ขอกูโก้สิมาแย่งญาติเขา สำนึกสาจึง ก็จึงเว้าจาตอบผัวชราว่าจาไข ออกสู่
โอ้ย เอารถเขาเจ้ากำลังมาแล้วต้น
ว่าอันที่เจ็บนั่นก็บ่ได้ตอด อันว่าแมงงอดนั้นก็บ่ได้ปักกูนา เขาด่ากูนา เขาตีกูนา นาพานนา คือว่าอีหนึ่งนั้นมันมาจับแขนกูยอก แล้วสับหากออกใส่กู อีนั่นกะฮ้าย อีนั่น อีหนึ่งนั้นผมแดงแดง จองหองแลบลิ้นออกใส่
คือได้ยินแต่เสียงอยู่ไสล่ะบัดนี้
อีนั่นกะฮ้าย อีหนึ่งกะฮ้าย ตับออดออด ดากออดออด มันกองก้นใส่กู อีนั่นกะฮ้าย อีหนึ่งนั่นกะฮ้าย นมยานยานมันตีปาก พานพาน เอากำปั้นฟาดหลังกูดังตับ จนกูสมัครน้ำลาย อีนั่นแฮงฮ้าย ว่าพานเอ้ย กูอยากอายเหลือล้น จึงเฮหนกับแอว ต่อแต่นี้เอาเวลา เขาบ่หา
ได้จักกัณฑ์แล้วเนี่ย
มันกัณฑ์ที่ 5 ที่ 6
อันนี้กัณฑ์ที่ 5 ว่ากับแก้กัดมืออยู่นี่
กัณฑ์ที่ 2
บัดนี้กัณฑ์สุโศกบ่
ว่ามันเขียนอยู่ว่ามันกัณฑ์ที่ 2
เฮาถวายไว้รถไปยังให้มันแล้วมันจบ ไปเบิ่งคือว่าเจ้าคุณจะ
บ่แม่นอาจารย์พนมแล้วเขาไปเบิ่งว่าเทศน์ฮอดกัณฑ์ไหนแล้ว บัดนี้เพิ่นสิรับกัณฑ์ก็ไปรับอยู่ศาลาหลังไป ไปแต่งสถานที่ให้แล้ว ไปแต่งหม่องนั่งรับกัณฑ์
ครับ ครับ
ไปหลาย